ผมเห็นพอดีไม่เคยเห็นแบบนี้มานานแล้ว
อ๋อ
พี่ใช้การขึ้นอย่างเงี้ยมากี่ปีแล้ว
โอ้ตั้งออกโรงเรียน
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
50
50
ครับ
โอ้ทำไมขึ้นได้อ่ะ
โอ้ก็ พอสอนไว้ก็พลาด
เหรอ
ขึ้น
อ๋อ
บ้านขึ้นตาไหน
ไม่รู้ผมเคยเห็นแต่เวลาเขาไปขึ้นอยู่ที่แถวเพชรบุรีเนาะ ไม่เคยเห็นคนตอนขึ้น เมื่อกี้เห็นขึ้นผมจอดรถเลยผมขอถ่ายภาพหน่อย
โอ้ ได้จะให้กินก็พึ่งมันลงแล้วดิ
อันนี้ อ๋อไหนขอดูข้างในมีประมาณไหน
พึ่งลง เนี่ย ตอนเช้าถ้าติดเยอะ
อ๋อ
ทั้งวันที่ไปเยอะแล้วพึ่งกิน
ก็มีผึ้งนั่นนี่
นะพึ่งทางเช้าดี
อืม
ทางวันนี้พึ่งไม่ได้กินน่ะ
อ๋อ วันหนึ่งจะเก็บกี่รอบครับพี่
เช้าเย็นครับ
เช้าเย็น อ๋อแต่ละรอบหนึ่งได้ประมาณนี้
ตั้งแต่ตอนเช้าได้เยอะ
อ๋อ
ตอนเช้ากันในบางลูกก็เต็มน่ะ บางลูกก็พอบางลูกก็แค่นี้
อ๋อ อืมเพราะหลังจากที่ได้เนี้ย
บางต้น
เอาไปทำอะไรต่อครับ
เอาไปต้มก็เคี่ยวเป็นปึกอ่ะ
อ๋อ
ก็เคี่ยวเป็นปึกใส่นม
อืม
เนี่ย
อันนี้ขึ้นมากี่ต้นแล้วครับเนี่ย
พึ่งในสองต้นพึ่งกินหมด
อืม
นะ
ขึ้นสองต้นเดี๋ยวก็ต้องขึ้นในนี้ต่ออีกใช่ไหมครับ
พึ่งหลายต้นเลยหลายต้น
โอ้ ทั้งหมดกี่ต้นขึ้นแต่ละรอบครับ
20นะ
20 ต้น
20 กว่าต้นเนี่ยเช้าเย็นก็40เนี่ย
โอ้โห โอ้โหสุดยอดมาก แสดงว่าขึ้นอย่างนี้ทุกวันเลย
ทุกวัน
ถึงว่ากล้ามเนื้อแบบ กล้ามเนื้อแบบ แล้วทำไมเวลาขึ้นผมสังเกตเห็นว่าทุกคนที่เวลาขึ้นเขาจะไม่ใส่เสื้อผ้าไม่ใส่ผ้า
มันร้อนบางทีบางคนก็ใส่แต่มันร้อนขึ้นบางบนถ้าเราขึ้นประมาณสองต้นแต่ทอดออกร้อน
อ๋อ
มัน <laughs> เราออกกำลังอ่ะ
อ๋อ นึก อ่าอ่าอ่า
ออกกำลัง
นึกว่าเป็น
บางคนเขาก็ใส่
นึกว่าเป็นเทคนิคก็ขึ้นต้อง
อาจารย์บางคนเขาใส่นี่ไม่ได้นั่นหรอก
อืม อืม
เขาใส่เดี๋ยวทอดเลยเคยใส่หน้าหนาวประมาณต้นเดียวต้นบนเดี๋ยวทอด
อืม อ๋อ
มันร้อนครับ
ผมอยากรู้จักชื่อ
ที่พัน
ชื่อสุพรรณเนาะ
นะ
ขึ้นต้นเลยต้นตาลมากี่ปีแล้วนะครับ
โอ้ตั้งแต่ประมาณอายุ14หรือ
14 ปีจนตอนนี้อายุ 50 ปีแล้วนะจักรยานคู่ใจคันนี้เลยใช่ไหม
14 15 50 คันนี้แหละ
คู่ใจมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ก็นานเหมือนกันนะตั้งแต่เริ่มนานสมัยก่อนห้าเอา
อืม ถ้าคนอยากมาดูพี่ปีนต้นตาล ตรงนี้เขาเรียกอะไร
ได้ ไอ้หมู่บ้านห้วยโกดเนี่ย
บ้านห้วยกดเนาะ
วัดจันทร์
ปกติช่วงเช้าจะปีนกี่โมงครับ
ก็ประมาณตี 4
ตี 4
แต่แล้วก็ประมาณ3 โมงเช้า
3 โมงเช้าแล้วเสร็จ
ได้ 3 โมง
อืมพอช่วงเย็นบ่าย 3 โมง
ในตอนเย็นก็ใกล้ๆบ่าย 2แก่ๆ
อืม โอเคพี่ขอบคุณมาก
ถ้าแวะมา
เดี๋ยว ผมปล่อยคลิปลงไปต้องมีคนอยากมาดูแน่ๆเลย
มากเลยถ้าแวะมาเนี่ยห้างอยู่
อ๋อ
น่าเห็นเนี่ย
อ๋อครับ
ห้างแต่ไม่ใช่บ้านแล้วห้าง
อ๋อโอเค